รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกาแฟปรุงสำเร็จพร้อมดื่มตราเบอร์ดี้ ปตท พลังที่ยั่งยืน
วันนี้คุณรอคอยใคร
เราจะตามหาให้คุณได้มีวันนี้ที่รอคอย
ได้มีวันนี้ที่รอคอย สวัสดีครับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชมพูนุช โรสลาสิทธิ์ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการวันนี้ที่รอคอยพบกับเราสองคนเป็นประจำค่ะทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงนะคะทางโมเดิร์นไนน์ทีวีและอีกช่องทางหนึ่งค่ะดูเราได้ทาง เอ็ม คอท Family ค่ะทุกวันอังคาร สิบโมงเช้าค่ะ
ครับ
หน้าที่ของเราก็เหมือนเดิมค่ะคือตามหาคนรักที่พลัดพรากให้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
การตามหาในรายการของเราไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเผื่อมีใครแอบอ้างโทรไปหาท่านก็ขอให้รู้ว่านั่นเป็นพวกมิจฉาชีพนะครับถ้าท่านต้องการให้เราตามหาคนรักที่พลัดพรากโทรเข้ามานะครับศูนย์ แปด เก้า หก แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ สามหรือแจ้งเข้ามาที่ Facebook วันนี้ที่รอคอย เค ที วี ครับ
ค่ะ
คุณพิงค์ฮะถ้ายังจำได้นะฮะเมื่อสองสัปดาห์ก่อนเราได้ออกอากาศเรื่องที่ลูกสาว
ค่ะ
มาขอให้เราตามหาพ่อเลี้ยงและก็น้องสาว
ค่ะ อ่า
ที่พลัดพรากกันไปเกือบสี่สิบปีแต่ว่าไม่เจอผิดหวังกลับไป
ค่ะ วันนั้นไม่เจอ ค่ะวันนั้นคุณมริวันก็เสียใจนะคะแล้วก็ผิดหวังแต่เธอก็แอบบอกเราบอกว่าเธอจะรอปาฏิหาริย์
ครับ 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 ฮะ
ค่ะวันนี้รู้สึกว่าคำว่าปาฏิหาริย์จะเข้ามาใกล้ทุกทีแล้วค่ะพี่
เป็นยังไงเป็นยังไง
ก็คือออกอากาศเมื่อวันเสาร์ใช่ไหมคะคนโทรมาเลยวันนั้น
ครับครับ โอ
บอกว่ามีเบาะแสเกี่ยวกับพ่อเลี้ยงและน้องสาว
้โชคดี ครับ ฮะ
ค่ะ
เราเลยเชิญคุณมริวันมาร่วมรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเบาะแสล่าสุดที่ว่านี้จะทำให้คุณมริวันสมหวังได้เจอทั้งคุณพ่อและก็น้องสาวหรือไม่
ค่ะ ค่ะถ้าเกิดใครพลาดที่จะชมเทปเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะคะวันนี้เราประมวลภาพทั้งหมดมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
คุณมลิวันจำนงวัย สี่สิบสาม ปี ต้องการตามหาพ่อเลี้ยงชื่อชงจำนง และน้องสาวชื่อสุมนทาจำนง แม้คุณชงจะไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของคุณมลิวัน แต่ตลอดเวลาที่คุณมลิวันเติบโตขึ้นมา เธอก็ได้รับความอบอุ่นจากคุณชง เสมือนเป็นพ่อที่แท้จริง
คุณมริวันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมถึงคิดอยากจะมาตามหาพ่อเลี้ยงกับน้องสาวตอนนี้
ก็ อยากตามหามานานแล้วค่ะแต่ไม่มีโอกาสเพราะมันไม่มีเงินเนาะ
ครับ อืม
ก็
อืม
พอแม่แบบเสียไปอะไรงี้ก็เลย
ครับ
มีเงินขึ้นมาหน่อยก็อยากตามหาน้องอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ความรักความผูกพันระหว่างคุณพ่อบุญธรรมกับ คุณมะลิวัลย์
กับลูกๆก็ดีค่ะพ่อรักลูกทุกคนเลยไม่เคยดุไม่เคยอะไรเลี้ยงลูกหรือได้จะได้อะไรก็คือได้เหมือนกันหมด จะว่าของเล่นหรือซื้ออะไรแล้วแต่พ่อจะซื้อให้หมดทุกคน
อืม รักลูกเท่าๆกันเลยจะใช่ลูกตัวเองหรือไม่ใช่นี่รักเหมือนกันหมดนะคะ
ซื้อให้เท่ากัน ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมจู่ๆพ่อกับน้องเนี่ยถึงได้จากไป
ก็เขามีปัญหากันกับแม่เนาะไม่รู้ปัญหาเรื่องอะไรเนาะ
อืม
แม่เขาก็หนีไปหนีไปแล้วทีนี้พ่อเขาก็จะอยู่บ้านน่ะกับแบบอยู่ไม่ได้เนาะอยู่กับแม่กับแม่ยายกับลูกอะไร
ครับ
อ๋
เงี้ย
ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจไปพาน้องออกไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอก
อ ค่ะเห็นว่า ช่วงชีวิตสุดท้ายของคุณแม่
แม่เป็นมะเร็ง
คุณคุณแม่ป่วย
ค่ะ
ป่วยเป็นมะเร็งทางที่ไหนคะ
ค่ะ เออมะเร็งปากมดลูกค่ะ
แล้วคุณแม่สั่งเสียอะไรไว้
แม่สั่งไว้ว่าก่อนตายแม่สั่งไว้ว่าอย่าลืมไปตามหาน้องนะอะไรเงี้ยอย่างเองเองยังมีพี่อยู่สองคนแล้วน้องไปอยู่งั้นน้องจะมีใครอะไรเงี้ยเขาก็บอกค่ะ
ค่ะ มีน้องคนเดียวใช่ไหมคะอยู่กับแค่พ่ออย่างเดียว
ใช่
จากความพยายามในการตามหาคุณชงจำนงของทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยในหลายพื้นที่ แม้เราจะพบกับคนนามสกุลจำนงหลายครอบครัว แต่ก็ไม่มีใครรู้จักคุณชงจำนงและคุณสุมนทาจำนงเลย จากนี้คงได้แต่หวังว่าหากรายการวันนี้ที่รอคอยได้ออกอากาศเรื่องราวนี้ อาจมีคนที่รู้จักหรือคนที่เรากำลังตามหาได้ชมรายการและติดต่อกลับเข้ามา
ก็เสียใจด้วยนะครับคุณมริวัน
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะเสียใจด้วย
คือจะเห็นว่าถ้าดูเมื่อสักครู่นี้ทีมงานของเรา
เต็มที่
ทำงานอย่างหนักลงไปทุกพื้นที่เลย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ตอนแรกคิดว่าจะเจอทั้งคุณพ่อและน้องสาวแต่ว่าสุดท้ายก็
ค่ะ
ไม่ได้เจอทั้งสองคนเลยคุณพิงครับ
ค่ะ
ค่ะก็ขอแสดงความเสียใจนะคะเราพยายามเต็มที่
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ก็ถ้าสมมุติว่าคุณพ่อได้ดูรายการอยู่หรือใครที่รู้จักคุณพ่อหรือน้องสาวดูรายการอยู่อยากพูดอะไรพูดผ่านรายการของเราเลยค่ะ
ถ้าใครรู้จักก็ช่วยบอกหน่อยละกันว่าลูกสาวมาตามหายังอยู่บ้านที่เตาถ่านอยู่
ถ้าคุณพ่อดูอยู่จะพูดอะไรคะพูดเลย
จะบอกพ่อว่าเออคิดถึงอยู่นะทั้งน้องทั้งพ่อเลย
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะจะรอปาฏิหาริย์
แต่เราปาฏิหาริย์เนาะ
ค่ะ